สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เคสทำคลอดด่วนครับ พอดีบ่าวตึงอยู่บ้านพอดีครับ ตัวนี้เพิ่นว่า ขาเห็นลุบๆโผล่ๆครับ แต่ก็บ่ออกครับ ลุบเข้าลุบออกครับพี่น้องครับ เป็น สามสี่ ชั่วโมงแล้วครับ ยังบ่ออกก็เลยตัดสินใจเอิ้นบ่าวตึงครับ มาทำคลอดให้ครับ ตัวนี้อยู่บ่ไกลบ่ไกลครับ อยู่ข้างวัดนี่แหละครับ ข้างวัดนาหวาครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ สงสัยสิลูกตัวใหญ่ครับ บ่ซั้นก็ ข้อพับขาพับนั่นล่ะครับ ให้พี่น้องเอะใจเด้อครับเด้อ ถ้างัวควายของท่านออกยากหรือบ่ออกครับ แสดงว่าเพิ่นผิดท่าครับ ก็รีบตามหมอมาทำคลอดด่วนครับ ถ้าปกติก็ชั่วโมงหนึ่งมันก็สิออกแล้วครับ หลังจากพวกเหี่ยวแตกครับ
อ่าหมอซอยอย่าติงอย่าติง
อย่างหลายก็บ่เกินสองชั่วโมงครับคันเกินหั้นก็ถือว่าผิดปกติครับ
หมอเพิ่นซอย
ฟ้าวตามหมอด่วนครับ ทางที่ดีครับ ชั่วโมงหนึ่งก็พอแรงนะครับ ซ่อมเบิ่งครับ
เดี๋ยวนั่นล่ะวะ
บ่ออกก็ตามหมอด่วนครับ งัวควายของเราเทื่อสิได้ลูกได้เต้าครับ ต้องรอเป็นเก้าเดือนสิบเดือนครับ
แต่ว่าสร้างถึงตัวไปออก
อย่าชะล่าใจครับ
นั่งที่ตรงนั้นสั่นมัน ต้องรอสร้างถึงเอาออกซะก่อน
ตอนนี้บ่าวตึงจะเอาเสียกพานก่อนครับ พานเสียกพานดากก่อนครับ พานท้ายก่อนครับ เพื่อสิทำการล้วงจกครับ
เพียงเอาอยู่บ่ลูกเอามาใส่อยู่บ่
เอามาเอามาก็ได้นะเอามาก็ได้
ต้องเอาเสียกเบี่ยงก่อนครับ พี่น้องท่านใดครับ ถ้าบ่มีหมอครับ หรือหมอบ่ทันครับ เคสด่วนเราก็ต้องเฮ็ดแบบบ่าวตึงเฮ็ดนี่แหละครับ เอาเสียกมัดดากมัดท้ายก่อนครับ กันงัวเตะครับ หรือไผมีซองก็ดีเลยครับ ไผมีซองใส่ซองครับ อันนี้บ่าวตึงสิใส่ถุงมือล้วงครับ พี่น้องบ่มีถุงมือก็ล้างมือให้สะอาดครับ จั่งล้วงจกเข้าไปครับ นี่เสือกย่านแน่ครับ เดี๋ยวจะเค็งเสือกเขาอีกครับ ดีดมาหันโอ้ยครับ เห็นดาวพุ่นเด้ครับ ต้องระมัดระวังแน่ครับ เฮ็ดนำงัวครับ นำงัวนำควายครับ ย้านงัวดีดงัวถีบครับ
เดี๋ยวเอาไปใส่คน
ยายเฟืองไว้ก่อนครับ เพื่อจะได้นำลูกงัวมาวางครับ เพิ่นจั่งสิบ่เปื้อนครับ แม่เพิ่นก็สิได้เลียครับ ตรวจเบิ่งก่อนครับว่าภายในเป็นจั่งใดครับ จกเข้าไป จกเพศนะครับบ่ได้จกดากครับตัวนี้ครับ การทำคลอดต้องจกเพศครับ จกเพศครับบ่ได้จกดากเด้อครับเด้อ ตัวนี้จกเพศครับ จกเข้าไปก็สิพ้อ พ้อขาก่อนครับพ้อขาครับ ตัวนี้ขาพับครับ ขางอทั้งสองขาครับ เราก็จกดึงขาครับ จกขวนขาขึ้นมาครับ ให้ถูกท่าครับ จกให้ขาเหยียดครับ เหยียดทั้งสองขาแล้วก็จกเข้าไปอีก หาหัวครับบัดนี้ครับ ขั้นตอนที่สองหาหัวครับ ว่าหัวเพิ่นมาถูกทางบ่
พ่อไปไสล่ะแม่
หรือว่าข้อพับบ่ครับ
พ่อเมื่อกี้ มาดึงช่วยกันบ่
ก็พยายามดึงหัวขึ้นมาครับ ชี้หัวให้มาถูกท่าถูกทางครับ
จังว่าแม่นั่นเอิ้นโลดตัว
จับหูดึงมาเลยครับ หัวเพิ่นครับ
เห็นขาเออเห็นขาเอิ้นโลด
น้ำคร่ำงัวเฮ็ดให้มื่นครับนี่ครับ เป็นน้ำน้ำคร่ำครับ มื่นครับ มื่น น้ำหล่อลื่นเพิ่นนั่นแหละครับ เพื่อเพิ่นจะได้คลอดง่ายครับ เราต้องหาเชือกครับ หาเชือก เชือกนุ่มๆครับ ไปมัดขาเพิ่นครับ ถ้าบ่มีก็ใช้เชือกล่ามงัวล่ามควายนี่แหละครับ พี่น้องครับ ผูกคอขาครับ ผูกคอขา ข้อแรกนั่นแหละครับบ่แม่นข้อที่สองครับ ข้อที่สองบ่ออกเด้ครับ ยาวโพดครับ ข้อแรกนะครับ ข้อเชื่อมหม้องพื้นหม้องย่างนี่ครับ เชื่อมเล็บนี่แหละครับ ข้อหม้องเล็บนี่แหละครับ เป็นข้อขาที่แข็งแรงครับ ตัวนี้ครับ ดึงจั่งใดก็บ่ขาดแน่นอนครับ บ่ขาดบ่เจ็บครับ ข้อขาตัวนี้ครับ เป็นกระดูกที่แข็งแรงครับ ดึงลงไปครับ สามคนสี่คนครับ จั่งใดก็บ่หลุดครับ บางคนว่าย้านงัวเจ็บครับ บ่เจ็บครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ดึงนั่นแหละแฮ่งสิอันตรายครับ อันนี้บ่าวตึงดึงผู้เดียวครับ ผู้ช่วยก็บ่มีแรงครับ สามสี่คนเบิ่งอยู่ข้างหลังนี่บ่มีแรงจักคนครับ ช่วยดึงบ่ได้ครับ บ่าวตึงก็ต้องพยายามเอาผู้เดียวครับ
ถ่าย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 
ยันกกเสายันไม้ก็ยังบ่ออกอยู่ครับ คาหัวครับ สองขานี่ออกแล้วครับ ขาหน้าเด้อครับ ออกแล้วครับ บ่าวตึงต้องพยายามครับ
ไหนครับที่ไหนครับ
ข้าวเช้าก็บ่ทันกินครับ กำลังสิกินข้าวแล้วครับ เพิ่นโทรก็เลยมาให้ด่วนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดหัวครับ หัวใหญ่ครับ ถ้ามีสองคนดึงซอยนี่ โอ้ยสบายครับตัวนี้ครับ อันนี้บ่าวตึงแฮงบ่ถึงครับ ติดหัวครับ ยันเสาก็ยันแล้วครับ ตากล้องว่าสิไปช่วยก็บ่มีแฮงครับ ก็เลยให้เพิ่นจับกล้องคือเก่า เห็นแล้วก็เป็นตาคันแขวครับพี่น้องครับเป็นตาออกก็บ่ออกครับแฮงบ่าวตึงบ่ถึงครับ เพราะฉะนั้นหาหมู่ดึงนะครับหาหมู่ดึงซอยครับผู้หนึ่งก็ส่วนหัวครับส่วนหัวขึ้นครับ เอามือส่วนหัวขึ้นครับให้มันวิดหัวก็ออกแล้วครับพี่น้องครับสองคนนั้นดึงซอยกันครับอันนี้บ่าวตึงตึงตึง <laughs> เดี๋ยวท่าใดเนี่ยครับพี่น้องครับ ทุลักทุเลเลยครับเอา เอาโยกครับโยกดึงจนเจ็บมือแล้วโยก เอา โยกเข้าไป โยก โอ้ย แห้งบ่ถึงครับบ้านนี้มีแต่ผู้เฒ่าครับ คันสิใส่ก็บ่มีแห้งดึงครับ
ซอยทีละจักหน่อยพอ
ย้านเพิ่นเจ็บ แข้งเจ็บขาครับ เพิ่นเลยว่าเอาเลยลูกจัดโลดเพิ่นว่า อ้าว บ่าวตึงก็ต้องพยายามซอยเจ้าของครับแลบลิ้นแล้วครับแลบลิ้นแล้วลิ้นโผล่อ้าวอุ้ยครับ
โอ้
หัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับหัวบักใหญ่ครับโอ้ยมีแห้งได้บัดนี้ ลวงวะบัดนึงครับอึบ ลำโตยาวยาวครับ แนมเห็นนมซีเต้าครับบัดนี้ครับ
เอามาเสียบได้
ยกขาเบิ่งครับโอ้ยเพศเมียครับพี่น้องครับเพศเมียครับ
ตัวแม่
ตัวนี้เกิดจาก
ตัวแม่บักใหญ่เลย
แม่อุ้ยหัวแม่เลย
การผสมโตครับผสมจริงครับ
ดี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  อุ้ยตัวใหญ่ได้นี่เนาะ
แม่นตัวแม่บักใหญ่เลย
การผสมจริงก็ให้ลูกใหญ่ได้คือกันครับ
เอาแนวดูดเสลดบ่
ถ้าเฮาเลี้ยงดีเพี้ยนดีครับ
แม่รู้เด้
เลี้ยงแม่ดีๆก็ลูกสมบูรณ์ก็ใหญ่ได้คือกันครับ
อุ้ย ปานเสียงเบ่งเองเนาะ
เช็ดก่อนครับทำการเช็ดก่อนครับรอดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าแม่ก็บ่เคยเห็นเบ่งเองจักเที่ยมีแต่สร้างถึงออกม่วน
ถ้างัวน้อยออกมายกหัวขึ้นนี่ถือว่าแข็งแรงครับยก
นอกจากว่าเพิ่นลักออกในหูคน
มันออกง่าย
หัวขึ้นได้ถือว่าแข็งแรงครับ
อืม ตัวนี้ก็เรามาดึงมาสั่นได้อีเนาะ
เอาตึงเช็ดหัวก่อนครับเช็ดน้ำคำเช็ดหัวครับ
หลอดครับหลอดครับ
สำคัญคือส่วนหัวส่วนจมูกครับเช็ดครับนอกนั้นแม่เพิ่นเลียเองเนาะครับให้แม่ทำหน้าที่ครับ
อืม พอของอัน
เฮาบ่แม่นแม่เพิ่นครับสิไปทำหน้าที่
พอสมพอของอัน สร้างโสมันตากนะ
สมโต
เดี๋ยวปล่อยแม่เพิ่นมาเลียครับ
เคยอันไม่แปรน่ะเอา
สมโตก็
หน้าที่เฮา
ไปซื้อ
ตัวใหญ่ได้
เอาแต่ส่วนหัวส่วนจมูกครับให้มันแห้ง
สมโตก็แม่พันธุ์ดี
อีม่วนน่ะแม่บ่จักนี่อันสามสองแม่แม่มาแม่เขาว่ามันมีแล้ว
ครับ ยกคอได้แนวนี้แข็งแรงครับพี่น้องครับ
แม่ซื้อน้ำหมอน่ะ
ถ้าออกมานอนแอกแรกนี่ก็
มานี่ว่าสิขายไปซื้อบอกตัวมาเบิ่งอยู่บัดนี้ลูกว่าเอาไปเอาลูกมันสั่น
น่าเป็นห่วงครับต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับ ตัวนี้ปล่อยเลยบ่เป็นหยังครับ
ม่วนแดงซอง
นี่ครับส่วน ขาเหี้ยมเล็บนี่ครับคอขานี่ครับคอขาเป็นคอนะครับเสียกมัดหม่อง
แม่มันบ่แก่เลยบ่ลูก
บ่เป็นหยังแม่
นี้แล้วครับ
ป้าลูกบ่
ไปมาซะก่อนเดี๋ยวหาสมโตมันหวงลูก
เลยหัวเข่าขึ้นไปอย่าไปมัดครับจั่งใดก็บ่ออกครับแล้วก็บ่ถือท่าบ่ถือวิธีครับ
มันห่วงลูกเลย ตัวนี้ห่วงห่วงไปไกลคนคือคือหวยบ่ได้เด้พ่อใหญ่แนวนี่ว่า
ไผบ่กล้าก็ฟ้าวโทรหาหมอครับ งัวควายออกเองบ่ได้ก็โทรหาบ่าวตึงก็ได้ครับถ้าบ่าวตึงอยู่ใกล้หรือว่างครับก็รีบไปให้ทันทีครับ
ยศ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 จะทิ้งจะทิ้ง ยายล่ะยายายา
อย่าปล่อยไว้โดนครับงัวควายทุกมื้อครับ
หยุดหยุด
คันมีเวลา แปดเดือนเก้าเดือนเก้าเดือนกว่าครับจะจะได้ลูกอะโทรหาหมอเลยครับเสียหน่อยดีกว่าเสียหลายครับพี่น้องครับ เอาชีวิตงัวไว้ก่อนครับ
ถึงมันเหยียบขาลูกอยู่บ่
ให้พี่น้องเอะใจเลยครับถ้างัวนั่นออกครับเกินสองชั่วโมงขึ้นไปแสดงว่าผิดท่าครับ ชั่วโมงหนึ่งซะครับชั่วโมงหนึ่งก็พอแห้งแล้วครับ เอิ้นหมอเลยครับพี่น้องครับใจบ่ดีครับท่าลุ้นอยู่หันครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับล้างเคียงไม้เคียงมือก่อนครับสวัสดีครับผม
มันนอนอยู่บ่